สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ทำ แท่นดริปกาแฟ ในรูปแบบต่างๆครับผม ความหนาไม้นี่จะอยู่ที่ประมาณ เกือบ2 เซน 1.8 กว่าๆนะครับ ส่วนที่เป็นรูนี่ผมก็จะลบคมให้ฮะ ลบคมมันจะเวลาเพิ่งทำใหม่ๆเจาะลงไปมันจะคม ผมก็ลบมนลงไป ให้มันเป็นบ่า แล้วก็อีกอย่าง สำหรับเวลากรวยที่วางดริปกาแฟอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่เป็นรอยด้วย เพราะมันไม่คมครับ ความกว้างของรูอยู่ที่มันถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ 6.6 ซึ่งมันไอตัว กรวยที่ดริปนะมันจะ คือไอตัวรูตัวเนี้ยมันจะหลวมฝ่าไอตัวที่ไอแท่นไอตัวที่จะ กรวยที่จะมาวางตรงเนี้ยประมาณหลวมประมาณมิลฝ่าไม่เกิน2 มิล คือกำลังดีเลยครับกำลังสวยงามเลย ไม่หลวมเกินไป แล้วก็ไม่คับ ครับ ก็เป็นงานไม้สนครับ แข็งแรงฮะ อันนี้จะเป็นแบบ1รู กรวยวางตรงนี้แล้วก็แก้ว ตรงนี้ก็เป็นกาน้ำ นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ2รู องศาการปาดเอียงเท่ากัน อันนี้ก็ดีอ่ะสวยดี งานสวย เพิ่งขัดเก็บเรียบร้อย เหลือการโป๊อุดรูตะปูแล้วก็ทำสี รอยต่อทุกรอยต่อก็ใช้กาวแล้วก็ ตะปูลมครับ ก็เป็นการทำแบบใช้เครื่องมือง่ายๆขั้นพื้นฐาน นี่ก็ลบมนเหมือนเดิมมันจะไม่คม นะครับ2รู2รูนี่สวยนะ สวยๆ ตัวนี้ราคาถ้าทำสีเรียบร้อยแล้วนะจะอยู่ที่290 บาท ราคาเท่ากัน นะครับผมตัวนี้ก็เท่ากัน เพราะว่าตัวนี้ มีรูเดียวแต่ว่าเขามีลักษณะพิเศษเขาจะมีที่วางกาตรงนี้ให้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า คุณลูกค้าท่านใดชอบสไตล์ไหนนะครับก็เลือกได้ หรือ ไปแคมปิ้งเงี้ย ก็สามารถพกพาไปได้ อันนี้จะเหมาะกว่านะแคมปิ้งตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้สำหรับเหมาะสำหรับร้านค้าหรือว่ารับประทานที่บ้านเงี้ยก็โอเค แบบว่าเรากินกาแฟเงี้ยเราดื่มกาแฟเนี่ยเราก็สามารถดริปได้2ที่พร้อมกันเลยได้กินพร้อมกันอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้จะเหมาะกับทานคนเดียวครับ คราวนี้เดี๋ยวมาลองทดลองดู ทินเนอร์นี่หนักมันมีทินเนอร์ 11.50 ลิตร ถ้าตีเฉลี่ยก็ประมาณ 11 ลิตรแหละครับ หนักหนักหนัก หนักหนักฟังเสียงดู หนักนะเห็นไหมคราวนี้ผมจะลองวาง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไม้มาวาง กันเป็นรอยฮะ ว่าแข็งแรงนะ เพราะว่าเอายิงตะปูลงไปแล้วก็ใส่กาวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน ครับ ครับ เห็นไหมครับ ถามว่าทำไมถึงแข็งแรงฮะ เพราะว่า ปกติ แท่นดริปที่เขาทำเขาจะ เข้าองศาตรงนี้ปาดแล้วก็เอาไม้2ตัวนี้มาประกบกัน ข้อดีคือสวยงามครับ แต่ว่าการรับน้ำหนัก ผมคิดว่าการที่ว่าเราตัด ไม้ข้างบนเนี่ยเป็น top เนี่ยให้มันเป็นแบบลักษณะแบบนี้เป็นแบบว่านั่งทับไปเลยเงี้ย มันจะแข็งแรงกว่า เพราะเราวางกดทับไปเลย เหมือนเป็นลักษณะแบบโต๊ะอะครับ คือมันแข็งแรงกว่า ครับ ก็เลยได้งานที่ค่อนข้างจะแข็งแรงฮะ290ครับผมพร้อมเคลือบสีและก็เงา ถ้าเป็นสีโอ๊กเป็นมะขามก็อีกราคาหนึ่ง ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ